안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกรนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโรเซ่กับเจนนี่ที่ในตอนนี้เนี่ยได้เจอกันนะครับแฟนๆบอกว่าสองสาวจาก Blackpink Reunion จีซูยังไม่ใช่ลิซ่ายังไม่มาแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นโรเซ่กับเจนนี่ได้เจอกัน แล้วก็ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันกับสองแฝดสุดสวยนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนฝั่งอินเตอร์ของทั้งคู่เองนั่นก็คือซิมี่แล้วก็เฮซี่นั่นเอง ไม่รู้ว่าเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงแต่ว่า party girl ทั้ง สี่ คนเลยนะครับโรเซ่กับเจนนี่ก็ได้ร่วมเฟรมเซลฟี่ผ่านกระจกด้วยกัน น่ารักแล้วก็สวยปังมากๆเลย แฟนๆ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ย คิดถึง moment เวลาที่ member เขาได้อยู่ด้วยกัน ก่อนหน้านี้โรเซ่เนี่ยก็ไปเจอลิซ่ามานะครับ ไปถึงบ้านลิซ่าที่เบเวอรี่ฮิลส์กันเลย ถ่ายคลิป Rockstar ด้วยกัน ถ่าย story ก็กล่องลาบูบูด้วยกันไปอีก เหลือเพียงแค่พี่จีซูเท่านั้นที่โรเซ่ยังไม่ได้เจออาจจะคิวไม่ว่างเพราะว่าต่างคนต่างลุยงานกันทั้งหมด แต่อีกไม่นานน่าจะมี moment โรเซ่จีซูกันแน่นอนนะครับ และแฟนๆหลายๆคนก็ยังอยากเห็น member จาก Blackpink สี่คนเนี่ยเขานัดจอยกันนะ จะมีหรือเปล่า จะมีออกสื่อไหม หรือว่าไปเจอกันมาแล้วเพียงแค่ไม่ได้ออกสื่อ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาอัปเดตกันก็เป็นเรื่องของ Lisa Rockstar Collection นั่นเองนะครับ ระหว่าง Rockstar กับ Loud ที่ในตอนนี้เนี่ยได้เปิดตัว Rockstar Official Merch ออกมา หลังจากที่เปิดตัวให้แฟนๆได้สั่งซื้อกดสั่งกดช็อป pre-order อะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหมวกเข็มขัดหรือว่าอัลบั้มของ Lisa Rockstar เองตอนนี้ทางเว็บไซต์เนี่ยได้ขึ้นโซเอาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับ hoodie สองตัว จะเป็นเสื้อยืด เสื้อแขนกุด เสื้อ crop เนี่ยก็ขึ้นโซเอาหมดแล้วไม่มีอะไรให้กดสั่งซื้อได้เลย หมวกของ Lisa สองใบด้วยกัน Rockstar แล้วก็ Baby I'm a Rockstar ก็โซเอาทั้งคู่ เข็มขัด Limited Edition ก็หมดนะครับแจ็คเก็ตหนังที่เป็นสิ่งที่แพงที่สุดก็โซเอาแล้วด้วยพวงกุญแจก็ไม่มีให้กดนะครับ สรุปว่าในตอนนี้สินค้าต่างๆ หรือว่า Rockstar Official Merch ก็คือโซเอาหมดแล้ว ไม่สามารถกดสั่งซื้ออะไรได้อีกเลย ขายดิบขายดีขายได้ปังมากๆนะครับแฟนๆเรียกร้องให้ออกเพิ่ม จะได้กดสั่งอีก จะมีเพิ่มไหมยังไม่มีใครรู้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ก็คือไม่ได้กดสั่งซื้อกดสั่งซื้อไม่ได้แล้วนะ คลิปนี้เราไปอัปเดตกันเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยสวัสดีครับ